สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำภารกิจคิดมาเพื่อโลกกันนะคะ เริ่มจากที่ที่ใกล้ตัวที่สุดในโลกเลยก็คือบ้านเอิร์ธเอง เราก็จะมาทำการลดการใช้ไฟฟ้ากัน มาดูกันว่าเอิร์ธสามารถลดการใช้ไฟฟ้าได้เยอะแค่ไหน อยู่บนนี้เลยค่ะ วันนี้งานหนักแน่นอน พ่อเปิดทิ้งไว้แน่นอน ความจริงวันนี้นัดเพื่อนไว้ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำนะ เดี๋ยวเพื่อนจะเหม็น ความจริงแล้วระหว่างอาบน้ำนะเราก็อาจจะช่วยลดไฟฟ้าได้นะคะ ไม่ต้องเปิดเครื่องทำน้ำอุ่น เออ วันนี้เราอาจจะลองอาบน้ำโดยการใช้น้ำเย็น อืม วิธีการลดการใช้ไฟฟ้า โอ้ ว่าแล้ว นี่แน่ถอดออกมาให้หมด อ้าว ยิ้มมาแล้ว โอ้ย
ร้อนร้อน
ร้อนเหรอ
ร้อนมากตรงเนี้ยไปเปิดแอร์ซ้อมดนตรีข้างบนเถอะ
เฮ้ย ไม่ต้องหรอก วันนี้อากาศดีมาก ความจริงไปเล่นข้างนอกก็ได้นะ
So there are many people in the magazine that have changed my style. Plenty on T V that makes me wanna change my life. Tons on the street just makes me wanna make over to all. What if there's no right? What if there's no wrong? What if all those rules is someone else's song? Why don't you just make it your own everything? Why don't you, why don't you try to live your life the way you want it to be?
บายบายเจอกันใหม่นะ
เจอกันบาย
บายบาย ง่วงแล้ว เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวอาบน้ำ เตรียมตัวนอนเนาะ เดี๋ยวสักพักเจอกันใหม่ค่ะแต่ก่อนนอนเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถลดการใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้าง เราเปิดแอร์ได้นะ แต่ว่าเพิ่มอุณหภูมิเป็น ยี่สิบห้า เพราะว่า ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะลดไฟได้เยอะเลยทีเดียว งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเรามารอลุ้นดูว่ามิเตอร์ของเรานะคะ จะลดหรือจะเพิ่มหรือจะยังไง โห นี่เราสามารถลดการใช้ไฟฟ้าไปได้ถึงสองหน่วยเลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าการลดการใช้ไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย ใครๆก็สามารถทำได้ค่ะ เพียงแค่คิดเพื่อโลกสักนิดก็ทำได้เหมือนเอิร์ธแล้วค่ะ เหมือนกับขวดนิ่มๆเนี้ยค่ะ ที่ลดการใช้พลาสติกลงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และระหว่างการผลิตเนี่ยก็สามารถลดการใช้ไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ แล้วมาดูกันว่าภารกิจต่อไปเอิร์ธจะลดอะไรเพื่อโลกอีก แล้วมาดูกันนะคะ บ๊ายบาย